สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ถนน หลวงหมายเลข 202 ในตัวจังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ รอบเมืองนะครับ ตอนนี้เรากำลัง วิ่ง ตรงไปที่อำเภอเอ้ยโมแมน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เส้นนี้ วันนี้ เราอยู่อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ อยู่รอบเมือง ถนนถือมาตรฐานนะครับผม มี เอิ้นยังก็ แนวกั้นจราจรนะ แบบมาตรฐานนะครับ ถือว่าเป็นถนนที่มีมาตรฐานสูงนะครับผม เรียบ สวย หรู ปลอดภัยสำหรับประชาชนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ เส้นรอบเมือง ถนนหลวง 202 เพื่อตรงไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญดูจากป้ายแล้วจากนี่เหลือ 47 กิโล วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ครับ เวลา 17:10 น. ตรงนี้ก็จะมีที่กลับรถใต้สะพานนะครับ นี่ที่กลับรถใต้สะพานนะ ถือว่ามาตรฐานนะครับ นี่กลับรถตรงนี้ครับ กลับรถ อยู่ข้างล่างนี่นะ โอเค ฝั่งนั้นก็กลับรถ ใต้สะพานเหมือนกันนะครับ หมวดการทางจังหวัดยโสธร โอเคสำหรับ เส้นทางนี้ก็ผ่านครับผม สถานีวิทยุ จังหวัดยโสธรอยู่ขวามือ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ